กับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าอยู่ต่างประเทศอยู่ฝั่งไทยเราฝั่งลาวเนาะมื้อนี้น้องหลากะสิมาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้รับได้ชมกันได้อีกคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องก่อนสิไปสอบถามไปถ่ายคลิปเนาะให้พ่อแม่พี่น้องได้รับได้ชมกันน้องหลาก็ขอกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง น้องหลาก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหล้าน้อยสาวสะหวันนะเขตเนาะ สวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ทั้งฝั่งไทยและก็ฝั่งลาวอยู่ต่างประเทศเนาะ มื้อนี้น้องหลาก มาบ่เว้าหลายยายห้างเนาะพ่อแม่พี่น้อง จังใดก็ก่อนสิไปสอบถามกะขอฝากถึงพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์สุขุสุขคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหล้าน้อยสาวสะหวันนะเขตนำนี้เด้อจะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหลาได้ถ่ายคลิป ให้พ่อแม่ได้รับ ได้ชมเนาะ อันนี้ก็คือ ทางเขาเฮือนเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คือบ้านของเพิ่นเนาะ เดี๋ยวน้องหลาสิพาพ่อแม่พี่น้องไปหับไปส้มไปฟังนำกันเนาะ ว่าแม่เพิ่นอยู่เฮือนกับไผอยู่จังใดกินจัง
สบายดี
สบายดีแม่
สบายดี
สบายดีเอื้อยโดย
ถ่ายไหม
สบายดียาย
สวัสดี
น้องหลาก็มากับแม่น้องหลาเองเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาสองคนสบายดีหลานน้อย
น้องนี่ลูกสบายสบายดีลูก
สบายดีลูก
สบายดี
สบาย
สบาย
ลูก
ดีลูก
ดี
สบาย
สวัสดี
สบายดีด้วย
ดีลูก
โดย
อ้าวมือก็นบแล้วนะมือ
นบทางไหนแม่นบ
กระยา
ทุ
น่ะ
กระยา
ญาลูกละ
ทุกอย่างใช่ลูกทุกอย่าง
สบายด
ทุญานะลูกทุญานะ
ี
อืม ถ่ายอันนี้
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องมาถามเพิ่นสบายดีเอื้อย
เจ้าสบายดี
สบายดี
โดยว่าดังๆนี่เด้อโทรศัพท์น้องมันบ่มีไมค์หั้นนะ โดยนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางเอื้อยเพิ่นเนาะเพิ่นกะ อยู่อันนี้คือแม่พี่น้องเอ้ย สื่อจังใดเนาะเอื้อยเจ้านะ
คอยซื้อติ่ม
โดย สาวติ่มเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
แม่ว่านั่นน่ะ
แม่
โดยอายุได้ยักปีแล้วแม่
50 ปลายแล้ว
โอ้ยยังสาวยังสวยอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่นว่า
โดยแม่กับลูกก็ซาอันงามทำซ้ำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องสวยซ้ำกันนะ
โดย
โดยเอามื้อนี้ก็ ลูกสิมาถ่ายคลิปแม่เนาะให้พ่อแม่พี่น้องได้รับได้ชมเบิ่งว่าการเป็นอยู่ชีวิตแม่กับลูกสาวนี่อยู่จังใดเฮ็ดจังใดเนาะ กิน
อยู่ไปนี่แหละ
บอนเจ้าอยู่บอนใดก็
อยู่รักเก่าบัน
อยู่แล้วเก้าตัวเทิงฮะเด้
เทิงยังคอยซีบอกให้แม่เนี่ย
โดยโดย
อยู่หัน
เขาไป
อ๋อ
แต่เก่าหันเขา
อยู่เด้แล้วเขาไล่หนีนะฮะน่ะ
โดยโดยนี่นะ
ไล่หนีเลยมาอยู่ทางนี้มันฮะ
ใจถึงเนาะ
โดยมาอยู่บอนนี่
อยู่เลย แม่น เขาเฮือนไม่เห็นมากจะเขาเอารถมาบุกเบิกเมื่อใดก็มากมาเมื่อนั้น
โดย อ๋อโดย ขอโทษเด้ออันเอื้อยไอติมคนงาม
เลย
จะมีแฟนละบอมีครอบครัวละบอ
ข่อยบุมีแฟนข่อยป้ามาแล้วป้ามาก็ได้ปีปลายแล้วข่อยป้ามาก็
โดย
นี่ก็ ปี4 เดือนละป้ากันมา
อ๋อ
อ๋อบุมีโสดอะไรตอนนี้ฮะเนาะ
โดยเปิดใจบ่ตอนนี้เปิดใจบ่
เฮ็ดได้ เปิดใจหาแล้ว
โดย เปิดใจรับทั้งหนุ่มไทยหรือหนุ่มลาวเนาะ
หนุ่มทำได้ทุกอย่างหั้นแหละแต่ว่า
ทางหนุ่มไทยและก็หนุ่มเมืองนอกหนุ่มลาวเนาะเอื้อยเนาะ
โดย โดย
โดยขอเพียงแต่ดีแล้วก็ฮับเลี้ยงเฮาได้เนาะ
แม่น
โดยนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยน้องละก็ได้มาฮับมาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้รับไปชมในมื้อนี้ก็คือทางเอื้อยสาวติมคนงามเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่แล้วลูกชายเพิ่นก็ได้นี่เด้อ
ผู้หนึงยังนอนผู้หนึงอะเนาะลูกสามได้
โดย
ไม่ห้างลูกสาม
ลูกสามคนเนาะย่างและพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไม่ห่างลูกสามก็ยังอวบยังตึงยังสวยอยู่พ่อแม่พี่น้องนี่แหละเนาะทางเอื้อยติมเพิ่นเนาะน้องละก็ได้มาฮับมาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้รับไปชมในมื้อนี้กะ
เอ้า
แล้วเปิดใจเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวโสดเด้อนี่ลูกสามเนาะ โดยอายุจักปีแล้วเอื้อยเจ้านะ
อายุ30แล้ว30 ปีแล้ว
โอ้30 เบิ่งอายุคือจัง18
เลย
19อันนี้เนาะ โดยยังงามยังหนุ่มอยู่ยังสวยอยู่เนาะ เด้อพ่อแม่พี่น้องบ่ว่า FC ทั้งฝั่งไทยและก็ฝั่งลาวอยู่ต่างประเทศเนาะ มื้อนี้น้องหลาได้มาถ่ายคลิปมาคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้รับได้ชมในมื้อนี้กะทางเอื้อยสาวติมคนงามเพิ่นได้เปิดใจเนาะคือโสดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เปิดใจรับทั้งหนุ่มไทยและก็หนุ่มลาวเนาะหรือว่าหนุ่มต่างประเทศถ้าสนใจก็ทักทายทักถามมาหาน้องหลาได้เด้อพ่อแม่พี่น้องสนใจว่าอยาก ดูแลเพิ่นนี่แหละเนาะเอ้ยเนาะ อันอยากให้เอื้อยเรา อายุอันอาชีพการเป็นอยู่ให้เพิ่นฟังแน่ว่าจังวัน
อาชีพก็กินอยู่กับรับจ้างกินนี่แหละ
โดย
รับจ้างกินเฮ็ดเวียกก่อสร้างนี่แหละแล้วกับ เก้าเฮ็ดเวียกอยู่โรงงานหั่นอยู่โรงเรียนมขผสมปูนให้เพิ่นเวียกหนักดอกก่อสร้าง
อ๋อ โดยได้เงินวันเท่าใดเนาะ
วันละ100,000 กีบ
โอ้ย
เป็นเงินไทยกะ100 ปลายเนาะ
บ่กุ้มค่ะ
แม่นบ่
ตายแล้วเนาะ
เงินไทยบ่
200บ่
อืม
2,000มันก็ล้านหนึ่ง
โดย
4,000ก็2 ล้าน แม่นปะ
แม่นแม่
แปด
ค่าน้ำมันรถก็แพงเนาะเนาะบัดไปได้
น้ำมันรถน้ำมันรางเฮ้ยโตมาปีนี้ไปเฮ็ดเขาหน้านำเขามาหั่น
โดยโดย
ก็บ่ได้กุ้ม
อืมเจ้า
น้ำมันรถกะทิตหนึ่งก็ 50,000เฮาเที่ยวเอา
โดย
ไปเฮ็ดเวียก
โดย อ๋อนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเรากะ
เก็บเก็บเก็บ
คือเป็นเอื้อยติมที่ว่าเลี้ยงแม่เลี้ยงครอบครัวนี่บ่
อืม
มีเจ้าคนเดียวนี่บ่
ก็มีครอบครัวเขา
เขา
เฮาก็
อ๋อ
ก็ยืนไปให้แล้วยืนพอสำนั้นแล้วเนาะถ้าเขายืนได้แล้วเขาก็ครอบครัวเพิ่นเด้
อยู่พี่เขาก็ยื่นซ้ำนะ เฮาบ่มีเฮาแล่นพอขอเขาเล็กๆน้อยๆเขาก็ให้อยู่
โดยโดย
แล้วเฮาหาบ่ทันหั้นเด้
โดย อืม อ่ะเฮ็ดเวียกแต่ละมื้อละวันกะบ่พอกินเนาะ
มัน ทางไกลได้เนาะพอกินมันทางไกล
โดย
ข้าวมันก็แพงคุมื้อนี้นะ
โดยข้าวก็แพง50โลก็700,000ปลายแล้วเนาะ
นี่
อืม โดย เป็นจั่งใดอั่นขอโทษเด้อเอื้อยเป็นจั่งใดจั่งว่าปะกันกับสามีนะ
อ๋อป้าก็ หันบ่
โดย
หนึ่งมาผัวก็บ่หาเงินหั้นนะ3 ปีอยู่นำกันบ่ได้หาเงินหาคำ
โดย
อืม
มีก็ข่อยกับแม่ย่าหาสู่กินผัวได้กินยาม่า
โดย
หากันแล้ว
กิน
อืม
นะ
ยาม่าแล้วนอนเฮาเว้าบ่ถึงหูก็ตี
โอ
ผัวหั่น้
โดย
แต่ข่อยแล้วอดบ่ได้ ข่อยก็เลยมาอยู่อาศัยอยู่นำแม่อยู่พี่แหละนำพ่ออยู่พี่แหละ
โดย อืม โดยโดย
ข่อยก็บ่มีหยังดอกข่อยมาข่อยก็ได้ลูกเลยมา
เลยพ่อแม่พี่น้องเนาะ
อย่าไปอย่ามา
เอื้อยเราบ่อยพังกันไปไตดูสงสารเราอยู่เนาะผัวกับบ่ดีเนาะเอื้อยเนาะ
อืม
แม่น
ขาตีลูกเมียเลี้ยงก็
ของเรานอนเด้เราบ่ได้หาเงินหาคำมีก็เฮาหามา
หืม
อืม
สู้กิน
บ่ได้ว่าได้ก่อน
กับแม่เขาหั้นแหล้ว
พวกนี้เราได้ก่อน
โดย
เฮาเว้าบ่ได้ เฮาเว้าก็แม่นตี
โดย
ถ้าหาเงินมาได้ก็เงินกูเงินกูเมียก็บ่มีสิทธิ์หั้นนะแบบนั้นเฮาจะกินหยังเฮาก็บ่ได้ซื้อดอก
อืม โดย โดย
เฮาก็ว่าเออย่าแหละตัดสินใจมาอยู่นำแม่พี่จังไดเฮาก็หาเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงแม่ตัวเองดีกว่า
แม่นแม่นความ
ก็หาเงินเลี้ยงเขา
โดย โดยโดย
แม่นแม่น
ฟังเอาเด้อชีวิตการเป็นอยู่การอันเราผ่านมากับผัวเก่าเล่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ่ยมันว่าชีวิตเรานี่ คือได้ผัวมากับผัวกับตุบตีเนาะกินยาม่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ่ย ถ้าว่าหนุ่มโสดทั้งฝั่งไทยและก็ฝั่งลาวเนาะบ่ว่าอยู่ต่างประเทศเนาะ ถ้าว่าสนใจทั้งเอ่ยติมเพิ่นก็ทักมาหาน้องลาได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเปิดใจเด้อ แล้วก็ชีวิตการเป็นอยู่ของเราก็คือเพิ่นเล่ามาคือเอ่ยเพิ่นเล่ามาให้ฟังนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ่ย ก็บ่อยากได้แหล้วคนซัวเนาะเอ่ยเนาะ
แม่น
คันว่าอันเป็นไปได้คัน
มันเป็นไปได้ก็จะได้คนดีเฒ่าแก่ก็เอาเบิดนะขอบ่ดีฮักแพงลูกเต้าเฮาก็พอ
โดย โดย อันอายุส่ำใดขึ้นหาไซที่ว่าเอื้อยอันบ่ติบ่หิสมมุติว่ามีหนุ่ม
อืม ประมาณ30ปลายขึ้นไปหั้นนะ
ฮอด
ประมาณว่าฮักแพงเฮากับลูกเต้าบ่เตะบ่ตี
ฮอด โดยเลี้ยงเฮาได้เนาะ
ขอกุ้มเลี้ยงเฮาได้ไป
โดย
เฮาก็บ่ตีดอก
<laughs> เอาฟังเอาเด้อหนุ่มไทยเนาะเพราะว่าหนุ่มอยู่ต่างประเทศเนาะหนุ่มอยู่ฝั่งลาวเฮาเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่แหละเพิ่นบ่ติเอื้อยเพิ่นว่าทางเอื้อยติมเพิ่นว่าเพิ่นบ่ติเนาะ อันเพิ่นรับได้อายุ30ขึ้นไปหาฮอด สำรุ่นพอแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขอเพียงแต่ว่าเลี้ยงเกลือเราได้เนาะเลี้ยงนี่แล้วนี่แม่เรานี่เนาะนี่ครอบครัวเรานี่กะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหรือว่า เรื่องการเป็นอยู่ฐานะกะอยากถ้าว่าหากแพงเนาะสนใจอยากเลี้ยงอยากเกลือ อยากดูแลทางเอื้อยเพิ่นนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องนี่ลูกชายเพิ่นเนาะผู้กกหรือผู้กลางนี่เอื้อย
ผู้กลาง
ผู้กลางเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยได้5 ปีแล้วนี่เด้อ
พวกเขาไปโรงเรียนได้
ผู้กกไปโรงเรียน
ผู้หนึ่งเขาโรงเรียนแล้วเนาะ
ยังสองน้อยผู้น้อยให้นอน
โดย มื้อนี้พากันกินข้าวกับหยังเอื้อยข้าวเที่ยง
มื้อนี้บ่ตำบักถั่ว
โดย อ๋อ
กินข้าวตำบักถั่วกับตำแจ่วกับจำผักเท่านั้น
<laughs> โดย โดย ข้าวน้ำซ้ำปลานี่ซื้อกินบ่หรือจั่งใด
ก็ซื้อกินหั้นแหละ
ไหนาบ่มีบ่
บ่มี
โดยเพิ่นบ่มี
มีก็หาเงินซื้อกิน
เพิ่นบ่มีไร่มีนาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางเอื้อยติ๋มเพิ่นบ่มีไร่มีนาแล้วก็พักภาคถิ่นที่อยู่เนาะคือเขาไล่ออกเนาะ
แม่นเขาไล่หนีก็มาซื้อนี่เพราะลมเพื่อนซื้อได้หลายเฮาก็บ่ได้เฮาก็บ่มีเงิน
โดยแล้วเพิ่นก็ได้มาซื้อดินบ่อนใหม่อยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืม
พอได้อยู่ได้ส้นเนาะเอ้ยเนาะ
แม่น
โดย เอาละสู้ๆอดเอาเด้อเอ้ยเด้อน้องเป็นกำลังใจให้สักมื้อหนึงหากสิได้พ้อหรือว่า
โดย
อันคนดีหั้นแหละ ที่น้องได้มาถ่ายคลิปเอื้อยลงในมื้อนี้กะถ้าว่ามีหนุ่มไทยเนาะหนุ่มไทยหรือว่าหนุ่มลาวหนุ่มต่างประเทศเนาะสนใจ
จะเอ
เอื้อยติมเพิ่นนะ
จะเอ
เพิ่นเปิดใจเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่แหละ
คนงามเฮ้ย
อ่ะ
หาที่โตงานยังบ่ได้เนาะ
สร้างเฮือนตัวเองหาติดต่อเฮียก นี่แหละก็เฮ็ดเฮือนนี่แหละเฮ็ดเอียงแล้วจ้างก็บ่มีเงิน
เจ้าเฮ็ดเองบ่นี่
แม่นค่อย
อ๋อพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเก่งได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดเฮือนเองได้
ก่อเองอันนี้ก็นี่ก่อเล่ไปนี่นี่
เราก่อเองได้พ่อแม่พี่น้องนี่ดิ
เฮ็ดได้บ่มีผู้ชายเนาะ
เราก่อเองเนาะ โดย
ไปได้ให้นะพอนะ
โดยโดย
เฮ็ดแบบได้แหละ
เฮากินบ่ทันก็ยืมพี่น้องกิน
นี่
โดย
ของเฮาเขาไล่หนีก็พูดได้จำเป็นมาสร้างเฮือนที่พี่ก่อนหั้นนะบ่อนตัวเองอยู่ก่อนก็ได้ออก
โดยโดย
แกะให้แน่หันแกะให้แน่
เวียกหั่น
โดยอ๋อเวีย
แกะ
เขาเพียงได้อยู่ก็พอนะ
มัน พ้นบ่หัวใส่ก็พอเนาะเอ้ยเนาะโดย
แม่ได้อยู่ก็พอ
โดย
ไปท่วงก็เอ้าเฮือนบ่มีผู้ชายเฮาเฮ็ดเองเออขี้ร้ายก็อย่า
โดย
เฮาบ่อนหกก็พอพออยู่ได้ก็อยู่ไปแบบนั้นแหละ
โดย โดยโดย
เอามาท่วงอะ
สู้ๆโดย
ให้รวย ดินตอนนึงจักแสนจะว่า300,000 200,000 300,000เนาะเฮาบ่มี เออเฮาก็หาเช้ากินค่ำ
โดย
เป็นแบบนั้น
มาไล่นี่
เมื่อเธอมีพักเฮาก็ไปขายผักขายหญ้าซื้อข้าวกระป๋องกินซะแบบนั้นแหละนะ
โดยโดย
มันบ่มีเฮาก็บ่มีเนี่ย
เพิ่นก็บ่ดูสงสารเนาะมาไล่นี่เฮาสิไปอยู่ไสเนาะแม่เนาะ
อืม อืม อยู่ไสแหละจนเขาว่าเขาไปอยู่ในไสเขาว่ายามพานยามฝนเดือน10มาดิ
โดย
ไปอยู่ไสเดือนกลางเดือน10น่ะฝนก็ตกเนาะไอ้ฝนยังตกอยู่ได้เนาะ
โดยโดยโดย
ไปอยู่ในไสเขาว่าพาลูกพาหลานไปอยู่ห่มไม้ตัวใดเด้คอยละว่า
นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
จังลากันหมดพาหมดผลกันใครแน่ว่าพอได้ไปหาเสาดินเขาอยู่ก็ย่ามันว่ะว่านะ
โดยโดย
เป็นแบบ
ทางเอื้อยติม
และมีผู้ใหญ่ใจดีซอยกับสาธุคันมีก็ได้
โดยโดยโดย
คันเพิ่นมีผู้ใหญ่ใจดีซอยกับสาธุแล้วเฮ็ดได้สนอกเว้า
นี่แหละ เนาะ
ทุกยากเฮ็ดได้ซะ
โดย
เว้า
เอาเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็น้องละได้มาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้รับได้ชมเนาะก็ซอยพิจารณานำในเด้อทางครอบครัวเอื้อยติมเพิ่นเนาะอายุเพิ่นได้30ปีแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อยู่ในแขวงสะหวันนะเขตนี่แหละเนาะ ขอเพียงแต่ว่าดูแลเพิ่นได้แล้วก็นี่แหละการเป็นอยู่กับเฮือนซาน เรื่องนั้นแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องนางหลาน้อยสาวสะหวันนะเขตนำในเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยน้องหลาก็บ่ได้ถ่ายคลิปโดนแล้วเนาะได้ห่างหายไปนานแล้วเพราะว่าน้องหลาก็บ่สำบายแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยในมื้อนี้ก็ได้โอกาสเนาะได้มาถ่ายคลิปเปิด ใจสาวโสดเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยให้พ่อแม่พี่น้องได้รับได้ชมเนาะ ถ้าว่าท่านใดเนาะบ่ว่าอยู่ต่างประเทศอยู่ฝั่งไทยอยู่ฝั่งลาวสนใจทางเอื้อยติมเพิ่นเนาะทักทายมาหาน้องหลาได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมื้อหน้าน้องหลาก็สิได้มาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้รับได้ชมเบิ่งเนาะว่าถ้าว่า ทั้งหนุ่มไทยหนุ่มลาวเนาะสนใจเพิ่นก็ได้ นี่แหละการเป็นอยู่ ชีวิตประจำวันของเพิ่นเนาะเป็นไปเป็นมาแนวใดก็คือเพิ่นเว้าให้ฟังนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแม่นี่ขาดเรืออันนี้คือสีมื
มีหยัง เนาะเออมือเขาติดเอง
อ ของเอื้อยติมคนงามเพิ่นเฮ็ดเองได้พ่อแม่พี่น้องอันนี้ห้องน้ำเนาะปาดบ่ธรรมดาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สู่ซนขนาดเนาะถ้าหนุ่มไทยหนุ่มลาวทั้งหนุ่มต่างประเทศนี่โอ้ได้เพิ่นไปเป็นภรรยานี่ถือว่าบุญหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่เอื้อยเพิ่นก็ดุมันขยันเพียรได้ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นี่เนาะ เดินเฮือนเดินซานลาวก็กว้างปลูกผักปลูกหญ้าได้พ่อแม่พี่น้องนี่ก็เพิ่นเฮ็ดเฮือนเอง ก็คือเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บ้านดงผือ บ้านดงผือเมื่อ
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องน้องหลาก็ได้ไปถ่ายคลิปเพื่อนซ่านเพิ่นแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับมื้อนี้น้องหลาก็สิได้มาจบคลิปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็สิให้เอาวะ
เปิดนั่นแบบข่อยเปิดใจตอนนี้แบบอย่าให้จะได้คนมาเลี้ยงมาช่อยหั้นนะแบบคู่มือนี่หั่น
โดย โดย โดยโดย
ก็เฮากันเฒ่าแก่หนุ่มเฮาก็บ่ติ เขามาฮักแพงเฮาเลี้ยงเฮากลุ่มก็พอทุกข์ยากก็ยาแบบนั้นนะ
โดย โดยโดย
เฮาก็บ่ว่าหยัง เอาไปก็เตะตีเฮาเฮาก็บ่อยากได้แบบนั้นน่ะเฮาได้แบบคนที่ฮักแพง
แม่น โดย
กัน
โดยโดย โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยทั้งเอื้อยเพิ่นก็ว่าเพิ่นเปิดใจเนาะ
เจ้า
หับเอาคนดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยได้ที่ผ่านมาก็มันบ่ดีแล้วเนาะ เพิ่นก็อยากได้คนดีเนาะถือว่าเลี้ยงเฮาได้แหละเนาะเอ้ยเนาะ เอาโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจังใดก็น้องหลาก็ซอยให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณานำเด้อซอยคิดความคิดความเห็นเนาะ อันเอื้อยเพิ่นเปิดใจถ้าว่ามีหนุ่มไทยหนุ่มลาวเนาะหนุ่มต่างประเทศสนใจอยากเลี้ยงอยากเบิ่งอยากแยงทั้งครอบครัวเอื้อยติมคนงามเพิ่นเนาะลูก เพิ่นก็เป็นแม่ห้างลูกสามคนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยลูกได้ฟังในมื้อนี้เนาะ น้องหลาก็ขอขอบคุญขอบคุณเนาะทั้งพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าอยู่ต่างประเทศอยู่ฝั่งไทยแล้วก็อยู่ฝั่งลาวเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยที่เขามาหับมาชมคลิปน้องหลาในมื้อนี้ก็น้องหลาสิขอจบคลิปแล้วสิขออวยชัยอวยพรให้พ่อแม่พี่น้องที่มาหับมาชมคลิปน้องหลาในมื้อนี้เนาะ ขอให้ทุกท่านทุกคนจงมีแต่สุขภาพเข้มแข็งให้อยู่ดีมีแห้งอย่าเจ็บอย่าไข้ให้ทุกข์ให้โศกให้โรคให้ภัยเนาะ